สวัสดีครับฟูจิครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าภูมิแพ้อาหารไหมครับ มันเกิดขึ้นได้กระทันหันกับทุกๆคนครับ แต่มีอยู่วันหนึ่งกินแล้วแพ้อาหารขึ้นมา ที่เรายังไม่เคยรู้กันมาก่อน มีวิธีการป้องกันยังไง มันเกี่ยวข้องกับทุกคน ถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์ด้วยครับ ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกินอาหารแล้วเกิดภูมิแพ้ ในผลิตภัณฑ์ที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะมีเขียนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง เช่น แป้งสาลี นม เนื้อวัว ถั่ว เนื้อไก่ เนื้อหมู ลีโงะแอปเปิลไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจไหนก็จะมีการบังคับให้เขียนอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ วันนี้มีข่าวใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวนี้มีภูมิแพ้ไม่ได้เหตุผลของการกิน แต่พอกินเข้าไปมีภูมิแพ้ขึ้นมาตามร่างกายแบบนี้เลย เรามารู้เหตุผลหรือต้นตอ mechanism ของการเป็น allergy ภูมิแพ้ขึ้นมาได้ ไม่ใช่เหตุผลของการกินและทำให้เกิดภูมิแพ้ แต่มันเป็นเหตุผลใหม่ เกิดภูมิแพ้ไม่ได้เกิดเหตุจากการกิน แต่ทำไมกินแล้วเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาได้ ฉันเป็นภูมิแพ้จากแครอทใช้ชีวิตปกติ แต่อยู่ๆเกิดภูมิแพ้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายทำไมกินแครอทไม่ได้อีกต่อไปครับคนที่สองมีอยู่วันหนึ่งเวลากินอาหารเข้าไปแล้วปวดกระเพาะมากเหมือนอวัยวะมันบวมขึ้นมาตกใจมากแล้วก็เจ็บท้องมากเลยค่ะหลังนั้นไปหาหมอจึงรู้ว่าเธอเป็นภูมิแพ้จากน้ำผึ้งด้วยเหตุผลก็แตกต่างกัน แล้วทำไมถึงเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาได้จากการกินอาหาร เพื่อนๆครับคำตอบคือจับเยอะจับเหมือนกันสัมผัสเหมือนกัน จับเยอะแล้วทำให้กินแล้วเกิดภูมิแพ้ได้อย่างไร ไปดูกันเลย มีผลวิจัยอย่างหนึ่งซึ่งทำให้โลกตกตะลึง มีอยู่ระยะหนึ่งเด็กๆเกิดภูมิแพ้จากการกินถั่วลิสง เราจึงมาหาคุณพอลสมัยนั้นตอนอายุ สาม ขวบ น้องพอลอายุ สาม ขวบ กินถั่วลิสง เกิดมาเพิ่งกินครั้งแรก แต่เกิดภูมิแพ้และต้องส่งไปที่โรงพยาบาล หลังจากนั้นถ้าคุณพอลพลาดไปกินเมื่อไหร่ ก็จะอันตรายมากๆ ที่อังกฤษในยุคนั้นเกิด peanut allergy เกิดขึ้นกับเด็กๆ เพิ่มขึ้นเป็น สองสาม เท่าเลยครับ หลังจากนั้นจึงมีการวิจัยเด็กทารกจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คนมาดูในสมัยก่อนเป็นแบบนี้ครับ นี่คือตัว T cell นะครับ เป็นตัวภูมิต้านทานนะครับ เรากินถั่วเข้าไปในปากไปแล้วนะฮะทางตัว T cell เนี่ยเข้าใจผิดว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับ ก็เลยส่งสัญญาณว่าพวกอันตรายมือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรีบกำจัดมัน และเมื่อ T cell มันจำได้ กินถั่วซ้ำเป็นครั้งที่สองปุ๊บตัวเซลล์ต่างๆ ก็จะส่งสัญญาณเตือนว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้วนะ ก็จะทำให้ภูมิแพ้ขึ้นมาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นดรฮักบอกว่าไม่ใช่เป็นภูมิแพ้จากการกิน มีผลวิจัยออกมาแบบนี้ครับ และเด็กที่เป็นภูมิแพ้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีสิ่งหนึ่งที่ใช้อยู่และใช้ในสิ่งนั้นตอนที่เกิดมาแล้วอายุยังไม่ถึงครึ่งปีจากนักวิจัยดอกเตอร์ลักซ์นะฮะได้เหตุผลออกมาว่าเด็ก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาใช้ครีมพีนัทส์ครีมถั่วลิสงทาในร่างกายเพราะในยุคนั้นเด็กๆเกิดความหนาวผิวแตกแห้งคุณแม่ทาครีม oil peanut เพื่อเพิ่มความชื้นให้กับผิวในยุคนั้นน้ำมันถั่วลิสงไม่ได้ถูกการกลั่นให้มันเป็นถั่วลิสงสมบูรณ์นะครับเป็นน้ำมันสมบูรณ์มันยังมีความเป็นถั่วอยู่ แต่ปัจจุบันนี้มีการกลั่นออกมาสมบูรณ์แบบจึงปลอดภัยมากกว่าสมัยก่อนไม่น่าเชื่อเลยเราไม่ได้กินแต่เอามาทาทำให้เกิดภูมิแพ้เชียวเหรอใช่ครับสามคนนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือการจับเยอะเกินไปครับคนนี้ครับเขาเป็นภูมิแพ้แครอทจากการหั่นเยอะจับเยอะครับและคนนี้เป็นอะไรครับเป็นภูมิแพ้จากน้ำผึ้งเขาอาจจะมาแพ็คหน้าเยอะหรือจับเยอะเกินไปหรือแค่จับทำให้เกิดภูมิแพ้มาดูบทสัมภาษณ์คำตอบของคนนี้กันฉันดูทีวีและในข่าวบอกว่าการใช้น้ำผึ้งเอามาใช้ครีมมาผสมกับน้ำผึ้งอาจจะใช้เยอะเกินไปจากการจับหรือการสัมผัสเยอะเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวและคุณนางไงก็เป็นอีกคนหนึ่งจากการที่ทำกับข้าวและสัมผัสแครอทบ่อยๆทำให้เธอเป็นภูมิแพ้มาดูร่างกายของเรามาใช้กล้องจุลทรรศน์ดูกันเราใช้กล้องจุลทรรศน์มาดูผิวคนที่เกิดภูมิแพ้ว่าเขาเป็นยังไงครับตรงมือของเขาตรงผิวของเขาจะมีเซลล์ที่ชื่อว่า dendritic cells ซึ่งเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันทำหน้าที่ตอบสนองเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเห็นมันสะท้อนแสงอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราเอามาบีบให้มันชัดเจนนะฮะเราจะเห็นว่าคล้ายๆกับยกมือนะฮะสองมือขึ้นมาแบบนี้ครับมันต่างจากเซลล์ธรรมดาอย่างไรนี่คือเซลล์ธรรมดาที่ไม่เกิดอักเสบนะครับนี่คือเซลล์ที่เกิดภูมิแพ้นะครับเห็นตัวนี้มันจะเกิดการตอบสนองสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่มีมือที่เหมือนกับมีแผลหรือมีผื่นมันจะเข้าไปตรงนั้นได้ง่ายครับมีโอกาสที่จะเป็นภูมิแพ้ตอนกินข้าวกินอาหารได้มากกว่าครับถ้าผิวของคุณมีแผลหรือมีการอักเสบทางเซลล์ที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้คือ dendritic cell ก็คือตัวสร้างระบบภูมิต้านทานก็จะรู้สึกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นก็เลยนะครับยื่นมือออกไปเพื่อไปสำรวจดูแล้วก็ยื่นมือไปสำรวจดูแล้วก็ไปรับสิ่งแปลกปลอมนั้นเข้ามาเราจึงรู้ครับว่าคนที่มีผื่นหรือมีแผลที่มือนะครับจะเป็นคนที่มีภูมิแพ้จากการกินด้วยครับนี่คือเหตุผลเลยครับนี่แม่บ้านประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคนที่เป็นเชฟนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยครับที่มีโอกาสที่จะกินอาหารแล้วเกิดภูมิแพ้จากการกิน มีคำถามว่าแล้วพวกแชมพูพวกนั้นอันตรายเลยเหรอครับเธอบอกว่าคุณหมอบอกว่านะครับก็ไม่อันตรายเท่ากับว่าเราเอาพวกแตงกวามาแพ็คที่หน้าหรือจะเอาพวกผักผลไม้ต่างๆมาสัมผัสมาแพ็คที่หน้าเองตรงนี้อันตรายกว่าต้องระวังให้ดีนะครับคุณนางไงมาหาหมอที่คลินิกเธอรักษามือที่เป็นผื่นแพ้ตามมือของเธอจะมีผื่นแล้วก็จะมีแผลเยอะพอมาเช็คจำนวน allergy หรือภูมิแพ้ขึ้นเป็นสามเลยฮะสามกว่าๆสามแสดงถึงความหนักของการเป็น allergy มารักษาผิวการรักษาผิวขึ้นมาแล้วจะแก้ allergy ได้หรือเปล่าปัจจุบันนี้มือหายจากการเป็นผื่นแพ้แล้วครับดูสิครับว่าการเป็น allergy ลดลงจากสามเป็นหนึ่งและถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอดทนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะกลับมากินแครอทได้เหมือนเดิมครับธรรมดาแล้วจะกินไม่ได้ตลอดชีวิตใช่ไหมครับแต่นี่จะกลับมากินได้ครับยังมีหลุมพรางอีกอันหนึ่งนั่นก็คือหมาสุนัขสุนัขทำให้เกิดภูมิแพ้กินอาหารแล้วเกิดภูมิแพ้เชียวเหรอไปดูกันเลยมีหลายคนเป็นภูมิแพ้จากเนื้อวัวแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับสุนัข ตอนแรกก็เป็นผื่นแพ้ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมีคนแบบนี้ด้วยครับผมรู้สึกคลื่นไส้ไม่ค่อยสบายมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็นั่งพักอยู่ที่นี่สองชั่วโมงครึ่งเลยครับและนักวิจัยคนนี้มาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้จากเนื้อเธอใช้เวลาวิจัยถึงสิบปีมารู้จุดที่เหมือนกันทุกคนเลยจากการแพ้วัวนี่คืออะไรครับเห็นไหมครับนี่คืออินุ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 หมดเลยหมายถึงจากสุนัขจากสุนัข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 แล้วเกี่ยวอะไรกับสุนัข ใช่ครับคนส่วนใหญ่เป็นคนเลี้ยงสุนัขครับฮะ เลี้ยงสุนัขเกี่ยวอะไรกับการแพ้เนื้อวัวนี่ครับนี่คือฆาตกรค่ะฮะไอตัวดำๆนี่คืออะไรคำตอบคือมาดานิตัวเห็บของหมาเห็บมาดานิที่อยู่ที่สัตว์เลี้ยงมันจะมากัดและมาดูดเลือดของคนและตอนที่เห็บมันมากัดตรงผิวคนน้ำลายของเห็บมันจะลงไปอยู่ในผิวไอ้ตรงเนี้ยมันมาเทียบกับตัวเนื้อวัวแล้วเนื้อวัวตรงเนี้ยสารน้ำลายเนี่ยจะเหมือนกันกับเนื้อวัวเลย หลังจากที่ระวังไม่ให้ถูกเห็บกัดเวลาผ่านไปหนึ่งปีครึ่งสามารถกลับมากินเนื้อได้ แสดงว่าเกี่ยวข้องกันเลยการที่แพ้เนื้อวัวในกรณีนี้มันมาจากเห็บแล้วอย่างอื่นมีสาเหตุอื่นอีกไหมมีครับ และเป็นเรื่องที่น่าตกใจอีกครับหมอหรือแพทย์ที่มีการผ่าตัดทำไมเขาถึงเกิดภูมิแพ้บานาน่าหรือพวกผลไม้ต่างๆเกิดขึ้นก็เพราะว่าถุงมือที่ใช้นั่นเองครับในถุงมือธรรมชาตินี้นะครับมันมีสารที่เหมือนกับผลไม้และเมื่อใส่บ่อยๆทำให้คุณหมอกินพวกผลไม้ไม่ได้ครับดูเหมือนว่าเป็นของธรรมชาติแล้วดีแต่กลายเป็นกินอาหารแล้วทำให้เกิด allergy ครับมีอะไรที่แปลกใจเยอะนะครับ นักโต้คลื่นทำไมกินถั่วหมักนัตโต้แล้วเกิดปัญหาครับสัมผัสอะไรคำตอบก็คือการที่ไปโต้คลื่นแล้วมีโอกาสได้สัมผัสตัวแมงกะพรุนไอ้ความเหนียวของแมงกะพรุนมันจะมีสารที่คล้ายกันดังนั้นเมื่อโดนสัมผัสแมงกะพรุนบ่อยๆนักโต้คลื่นคนนี้กินถั่วหมักแล้วจะเกิดแอลเลอร์จีครับและวิธีการแก้ไขภูมิแพ้ของพวกเราก็คือการอดอาหารถึงเมื่อไหร่หรือเราจะไม่สัมผัสสิ่งนั้นๆถึงเมื่อไหร่รวมถึงการรักษาวิธีการแก้ภูมิแพ้ในเด็กเป็นยังไงติดตามตอนที่สองครับติดตามให้ได้นะครับ